ไล่มดนะคะ หนอนแมลงได้ประมาณนี้ค่ะไม่ต้องเยอะนะคะ เขาโตเร็วนะคะ ลดเลยค่ะ ใบเขียวงามดีมากๆเลยจ้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะวันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมมาบำรุงผัก ลำดับขั้นต่อไปนะคะหลังจากที่เราแยกมาใส่กระถางแล้วนะคะทีนี้เริ่มที่จะโตแล้วเราควรที่จะบำรุงด้วยสูตรไหนนะคะใบเขาถึงจะอวบต้นเขาถึงจะโตสีสันสดใสน่ารับประทานนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมของนะคะว่ามีอะไรกันบ้างแล้วก็ไปรับชมทำพร้อมกันเลยจ้า ว้าวกวางตุ้งแม่จิ๋มนะคะโตเร็วมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะใบเขียวนะคะต้นอวบมากๆเลยนะคะน่ารับประทานมากๆเลยค่ะนี่แม่จิ๋มปลูกลงกระถางนะคะเนี่ยกระถางต้นไม้เนาะเนี่ยเห็นไหม คุณผู้ชมมีพื้นที่น้อยก็ปลูกผักไว้กินเองแบบนี้ได้นะคะนี่หม้อหุงข้าวแม่จิ๋มก็ยังปลูกเลยจ้านี่กำลังโตเลยนะคะวันนี้แม่จิ๋มก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาใช้สิ่งนี้ค่ะนี่แค่ซองเดียวนะคะบำรุงผักของเราให้เขียวงามน่ารับประทานโตเร็วนะคะพร้อมกับป้องกันหนอนแมลงนะคะหอยทากศัตรูพืชต่างๆนะคะที่มากัดกินใบจ้า ทำยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับบำรุงผักของเราวันนี้นะคะพร้อมกับป้องกันหนอนแมลงต่างๆค่ะ กาแฟนะคะ three in one นะคะหรือคุณผู้ชมจะใช้เป็นแบบกาแฟดำแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้าไม่มีอีกใช้เป็นกากกาแฟได้ไหมคะแม่จิ๋มได้เช่นกันค่ะในกาแฟนะคะเขาจะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสนะคะโพแทสเซียมนะคะซึ่งจำเป็นต่อการบำรุงพืชผักทั้งนั้นเลยนะคะทำให้โตเร็วนะคะโดยเฉพาะใช้กับไม้ดอกนะคะคุณผู้ชมยิ่งดีใหญ่เลยดอกสีสวยสดนะคะใช้กับพืชผักกินใบนะคะทำให้ผักสีเขียวนะคะสีสดน่ารับประทานค่ะและคุณสมบัติพิเศษของเขาก็คือว่าช่วยป้องกันกำจัดหนอนแมลงหอยทากนะคะที่มารบกวนต้นไม้พืชผักของเราด้วยเช่นกันค่ะต่อไปค่ะน้ำยาล้างจานนะคะยี่ห้อไหนก็ได้นะคะใช้เป็นสารจับใบนะคะแล้วก็ช่วยป้องกันนดมดนะคะแมลงเพี้ยแป้งเพี้ยไฟได้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันแบบง่ายๆเลยค่ะวันนี้ ขั้นตอนแรกนะคะคุณผู้ชมก็ละลายกาแฟก่อนเลยจ้า ถ้าเยอะก็หนึ่งซองไปเลยนะคะใช้น้ำยี่สิบลิตรค่ะ ละลายด้วยน้ำอุ่นหรือว่าน้ำเย็นธรรมดาก็ได้แล้วค่ะเดี๋ยวนี้ สูตรนี้จะเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ทำปุ๋ยไม่เป็นนะคะ หรือว่าไม่ชอบการหมักค่ะ เราสามารถใช้ได้เลยไม่ต้องหมักให้เสียเวลานะคะ บำรุงพืชผักโตเร็วเขียวงามพร้อมกับป้องกันหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีเลยจ้า ตามด้วยน้ำยาล้างจานเลยค่ะ ป้องกันมดนะคะ ไล่มดนะคะ หนอนแมลงได้ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ คนเลย สูตรนี้สำหรับรดทางดินนะคะ เดี๋ยวเราจะมีฉีดพ่นทางใบด้วยค่ะ โอเคได้แล้วเดี๋ยว อัตราการใช้นะคะ คุณผู้ชมใส่บัวรดน้ำเลยนะคะ เตรียมน้ำนะคะ สิบลิตรค่ะ แล้วก็ตามด้วยกาแฟที่เราผสมเมื่อสักครู่นะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ คนเลยจ้า สูตรนี้ใช้ให้หมดในคราวเดียวนะคะ ไม่ต้องเก็บไว้นะจ๊ะ นี่แม่จิ๋มจะปลูกนะคะ กวางตุ้งในกล่องโฟมค่ะ คุณผู้ชมนี่เห็นไหมคะ เพิ่งจะย้ายออกมานะคะ เพิ่งจะแยกต้นกล้ามานะคะเนี่ย กำลังเขียวงามเลยนะคะ นี่ก็ได้ประมาณห้าวันนะคะ คุณผู้ชมก็ให้ปุ๋ยสูตรนี้ได้เลยค่ะ เพื่อเร่งเขาโตเร็วนะคะ ลดเลยค่ะ เป็นการให้ปุ๋ยบำรุงนะคะ เร่งให้โตเร็วเขียวงามนะคะ พร้อมกับป้องกันพวกศัตรูพืชต่างๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แหละที่เขาจะชอบมากัดกินใบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอยทากนะคะ หนอน แมลงมดต่างๆค่ะ และนี่แม่จิ๋มก็จะปลูกในลังกระดาษนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ กล่องกระดาษก็สามารถปลูกได้เช่นกันนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีกระถางนะนี่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ อย่าทิ้งนำมาปลูกผักสวนครัวแบบนี้เลยจ้า อันนี้ก็ประมาณสิบกว่าวันแล้วนะคะ โตกว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ลดเลยจ้า ที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมปลูกผักสวนครัวต้องมีแดดส่องถึงนะเนี่ย นี่แม่จิ๋มก็เนี่ยนำมาวางไว้ตรงที่มีแดดรำไรเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะแดดครึ่งเช้านะคะ ผักของเราก็จะเขียวงามโตเร็วจ้า และนี่นะคะ ก็จะปลูกในหม้อหุงข้าวเห็นไหมคะคุณผู้ชม ช่วงแรกนะโหหนอนนะคะ กัดกินแบบใบนี่ไม่เหลือเลยเนี่ยค่ะเห็นไหม เนี่ยแม่จิ๋มก็ใช้สูตรนี้นะคะ เริ่มที่จะไม่มีละ ไอ้ที่โตก็โตเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมคะ ใบเขียวงามดีมากๆเลยจ้า ว่าเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะอุ้ยเนี่ยเผลอแป๊บเดียวนะคะ กระถางนี้ตะกร้านี้นี่แม่จิ๋มก็ปลูกในตะกร้านะคะเนี่ยเริ่มที่จะโตแล้วแต่ว่า รอยหอยทากนะคะ แล้วก็มีหนอนด้วยนะ กัดกินใบบ้างแล้วนิดหน่อยเนี่ยค่ะ ใช้ ชีวภาพนะคะ ไม่ใช่สารเคมีเนาะเพราะฉะนั้นต้องใช้บ่อยๆนะคะ คุณผู้ชม สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งได้เลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะ ไม่เป็นอันตรายต่อผักของเราจ้า เวลาที่เหมาะสมนะคะ คนที่จะเป็นช่วงเช้าแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็ช่วงเย็นๆค่ำๆค่ะ เพราะจะเป็นช่วงที่พวกหนอนแมลงศัตรูพืชต่างๆนะคะ ชอบออกมาหากินเนาะ ส่วนช่วงเช้าๆคือเขายังไม่ได้หลบซ่อนใต้ดินหรือว่าหลบหนีไปตรงอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นตัวเขาเนาะ แล้วก็กำจัดได้ง่ายๆนะคะ รดทางดินแล้วเรามาฉีดพ่นทางใบกันบ้างนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการฉีดพ่นทางใบนะคะ ก็ใช้เลยจ้าหนึ่งซองนะคะ ละลายในน้ำเลยค่ะ ใช้กาแฟดำก็ได้นะคะคุณผู้ชม กาแฟดำก็คือใช้หนึ่งช้อนเลยค่ะ ตามด้วยน้ำยาล้างจานนะคะ ใช้เป็นสารจับใบแล้วก็ไล่มด ไล่แมลงด้วยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อน เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมเตรียมน้ำใส่ที่ฉีดพ่นเลยนะคะ สองลิตรนะคะ ตามด้วยกาแฟที่เราละลายแล้วเรียบร้อยค่ะ เขย่าจ้ารดทางดินแล้วลองฉีดพ่นทางใบบ้างค่ะคุณผู้ชมฉีดพ่นทางใบนะคะคุณผู้ชมฉีดให้ชุ่มเลยนะคะ เป็นการให้อาหารทางใบให้ปุ๋ยทางใบนะคะ ผักเขาก็จะโตเร็วเขียวงาม ต้นอวบๆใบใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้า ถ้าให้อาหารทางใบคุณผู้ชมควรที่จะให้ก่อน เก้าโมงเช้านะคะ เพราะจะเป็นช่วงที่แดดอ่อนๆนะคะ แล้วก็ใบปากใบเขาค่ะจะเปิดรับสารอาหารนะคะ เขาก็จะได้นำไป ใช้บำรุงใบบำรุงรากบำรุงต้นนะคะ ได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็ได้อย่างรวดเร็วค่ะ ก็จะเห็นผลเร็วนะจ๊ะ และนี่ก็จะเล็กลงนะคะ แม่จิ๋มเวลาปลูกผักนะคะแม่จิ๋มจะปลูกสลับกันคนละอาทิตย์นะคะคุณผู้ชมเวลาเราเก็บเกี่ยวเนี่ย เก็บไปรับประทานเนี่ย เราก็จะได้มีผักไว้รับประทานตลอดเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นการทำปุ๋ยไว้ใช้เองอีกสูตรหนึ่งนะคะ ให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้ค่ะทำเองแบบง่ายๆประหยัดปลอดภัยไร้สารเคมีจ้า เป็นไงคะคุณผู้ชม การทำปุ๋ยไว้ใช้เองบำรุงผักนะคะ ต้นใหญ่นะคะ โตเร็วมากๆ น่ารับประทานรสชาติดีค่ะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้นะจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ